มัน ดอกไม้มันร่วงไหม ดูที่พื้น ดูที่พื้น เอาไงอ่ะ ถามว่าไง ได้หมด สวัสดีครับ
ครับ
story ของพี่ดิบใช่ไหมสุดยอด
แน่นอน
อยู่แล้วพี่ลิบอะ
เช้าเช้า
ใครก็ไม่รู้ มันลบออกหมดขี้เกียจ
ช่วยออกจากสุดยโย
เอ้า
แชร์แชร์แล้วครับผม
เอาเหรอ เสียผีต้องคุยกับใคร
พอดีได้ได้คุยกับจุ้ย
ไม่คุยกับกูก็ได้แต่กูพวกกูจะไปสมัครอยู่
เอา
มาสุทโยอะพี่
เออไปสมัครสุสโย เติมจุ้ยไง
จบไป
อืม
ก็มาเจอกูอีกอะพอมึงไปมึงก็มาเจอกูอีกแน่นอน
เสียงมึงขาดขาดหายหายแก ฮันเตอร์น่าอยู่ในบ้านนะ หน้าบ้าน ผมอยู่หน้าบ้านเหมือนกัน
อุ้ย แดดดี้ อยู่จุกเด็ก แดดดี้อยู่จุกเด็ก
โอ้โหคนเร็วอ่ะ ใครอยู่ในดู
ไม่มี โอ้ปัก Ripper ด้วยเหรอใช่ไหม
ใช่ปักวิปเปอร์
ไม่ใช่นี่หว่า
ปักวิปเปอร์
ทำไมเป็นตัวขาวอ่ะ
เออทำไมเป็นตัวขาววะ
ความสามารถนักมายากลมั้ง
ไม่น่าเกี่ยวเปล่า โอ้โหชอบปั่น วาย เอส มากเลยอ่ะบอกตรงนะ
เออทำไมมันเป็นตัวขาวเนี่ย
โอ้เสร็จแล้วอ่ะพี่เอ๋โคตรไว
เสร็จแล้วพี่เอาตัวปั่นไวมา พี่มาปั่นพระแม่นะ โอ้ย รีบแถวนั้นไม่มีนะเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูจะไปออกไปตรงนู้น ออกไปช่วยอ่ะไม่ช่วยวะช่วยไม่ได้
เฮ้ย
ไปหาเหรอไปหาเอฟเหรอ
กับผมอยู่กับผม
รีบปั่นเครื่องนั้นนะ
ใช่ใช่ผมปั่น
ไปแล้วนะ
มันมามันมาจุกเด็กมันมาจุกเด็กเอ๋
เออ เออเออ
อยู่ในจุกเด็กกันปะ
ใช่ใช่ใช่
เอสเค
พี่ลิปต้องขุดแล้วแหละ
มันอยู่ในจุกเด็กอะดิที่ขุดอะ
โอ้โหแม่งเลย ทุเรศชิบหายเหี้ย เชี่ย
แล้วนั่นมันไม่ไปฮิวหรอวะก็เละเทะ
ก็ พี่จะมาหามันแล้วมันไม่อยู่
โอ้ยอยู่กับผมแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเออกำลังไป มันมันยังวนอยู่แถวนี้ มันเห็นมันเห็นนั่นละมันเห็นนั่นละ
ใช่มันมีปีเปอร์ไง
มันอยู่ในจุกเด็กกันนะ
มึงจะมาทำไมวะ
เอฟเดี๋ยวพี่ไปหาเอฟก่อน เดี๋ยวปั่นแป๊บนึง ไปฮิวหน่อย
เหลือเครื่องฟิลิปเครื่องเดียวแล้ว
เครื่องนั้นมันติดกันน่ะ
กำลังขุดอยู่กำลัง
เอาเครื่องนี้ดีกว่าเอฟ
กำลังขุดอยู่กำลังขุด
โอ้โห
ไปฮิวผมไปฮิวมันดีกว่าเฮ้ย
พี่พี่ช่วยได้นะ ไปช่วยพี่หลิบดีกว่ามั้งเอฟ
มันจะโซนพี่หลิบมันเด็กผมว่า
ใช่มันมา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 ชุบเด็ก
อืมมันจะโซนไง
มาชุบเด็ก
อุ้ยกลับไปแล้วเหรอ
ใช่ โอ้โหมึงก็วิ่งเข้าไปตรงนั้นอีกนะ
ตายเลย
ตายเลยไง ห่วยเอ้ยเฮีย
เดี๋ยวเดี๋ยว
แปดสิบ เก้าสิบ
ต้องจุดก่อนป่ะไม่งั้นพี่เอ๋
พร้อม
จุดได้จุดเลยจุดได้จุดเลย มันอยู่ตรงพี่ตรงนี้
มันอยู่โดมว่ะพี่
ผมอยู่ บ้านเล็ก
ไปเลยไปเลยเปิดบ้านเล็กเลยเปิดบ้านเล็กเลย
กำลัง กำลังเปิดประตู
พี่พาขึ้นของหน่อยดิ ผมเห็นว่าเอ๋ต้องไปแล้ว โดนแล้ว
มันก็ไป
โอ้โห โอ้โห
ฮิวฮิวฮิวเอ้า
อยู่อยู่อยู่ ไปเปิดประตูก่อนพี่เอ๋
มันกำลังไปนะ
พี่หลิบลุกทันอยู่ปะเนี่ย
ประตูประมาณหกสิบเจ็ดสิบแล้วน่าจะทันมั้ง มันไม่ปัก creeper ไว้อะ แต่ประตูฝั่งนู้นจะไม่ทันนะดิมันไปไวนะ
เอ้าโดนด้วย
ลุกแล้วลุกแล้วไม่เป็นไร ลุกกันได้อยู่
เออ
ลิฟน่าจะลุกได้อยู่นะ
กำลังไปเปิดประตู
มันไปหานะ
เปิดก่อน มันหาผมมันหาผมมันหาผม
ประตูจะเปิดแล้ว
หลุมอยู่ไหนวะ
เฮ้ยไปหาพี่
หลุมอยู่กับ A F หลุมอยู่กับ F
เฮ้ยทำไมผมตายเลยอ่ะ
พี่รีบออกเร็ว
โอเค
ไม่